ฑูตนรก ตอนมิคสัญญี บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่5เริ่มงานล่า วิสกี้ของสกอตผสมกับอาหารแบบฮังการีนในค่ำนั้นเพิ่มความอบอุ่นให้แก่กระเพาะพอดู พอควันอบอวนฉุนกาของโซบรานี่ก้นทองเข้าไปรมกรุ่นอยู่ในปอด ตาของฤทธีนฤบาลก็เริ่มจะหรี่ลงตัวถลายเลื่อนเหยียดยาวไปในเบาะและบริเวณที่รองเท้าอันแคบของรถต้นคอพิงพนักมีความสุขสบายและพอใจแล้วไม่ว่าสหายของเขาซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ขับจะนำรถส่วนตัวเล็กๆซึ่งบรรทุกเข้ามาด้วยคันนี้โลดเลี้ยว ให้ขึ้นสวรรค์วิมานหรือลงไปสู่นรกบายภูมิชั้นใด จากหัวมุมถนนอันเชื่อมติดต่อกับวงเวียนแคบๆมีทิศทางแยกไปได้หลายสายนั้น เก๋งสีน้ำเงินพื้นๆชนิดที่วิ่งอยู่ในพระนครนับเป็นพันๆคันได้พุ่งปราดข้ามสะพานและรางของรถไฟฟ้าสายปากน้ำผ่านวงเวียนจราจรบ่ายหน้าเข้าบริเวณกว้างใหญ่ของลุมพินี ลมหัวค่ำพัดเย็นชื่นและแสงสีผ่านวอบแวบฉาบฉายเข้ามาในรถในขณะที่วิ่งไปด้วยความเร็วพอประมาณ พระผ่าสิเว้ยพวกพ้องหากว่าอาตมาจะได้สนิทนิทรารมลงในยามเนี้ยคงจะไม่มีความสุขสโมสรอะไรวิเศษเทียมเท่าอีกแล้วในชีวิตของไอ้คนที่พ่อเขาจะตั้งชื่อให้ว่าฤทธี พ่อคุณเถอะ เจ้าพ่อน้ำเขียวลูกช้างในบนบานศาลกล่าวลงทุนตั้งโต๊ะสุราอาหารหมูเห็ดเป็ดไก่ให้เจ้าพ่อสองแดกเสียอิ่มหมีพีมันแล้วนี่ขืนหลับลงในยามนี้เป็นถูกถีบแน่ เขายกมือขึ้นปิดปากหาวแล้วเอี้ยวกายดัดคอจนกระดูกด้านกรอบแกรบโอ้ยเมื่อยบรรลัยเชียวเส้นสายมันยืดแข็งไปหมด ไปทำอะไรมาเล่า อยู่ว่างมันนานเกินไปมั้งเลือดลมไม่ค่อยจะวิ่ง ไม่เป็นไรประเดี๋ยวแวะไปที่หัวถนนพัดพงตรงเนี้ยให้แม่ดอกซากุระหน้าขาวๆจับเส้นสายเปิดประตูลมหรือจะเปิดอะไรอะไรอีกก็แล้วแต่พ่อคุณจะไปตกลงกันเองอาบน้ำแร่อะไรสักหน่อยเจ้าพ่อก็คงจะสบายใจขึ้นเข้าทีอย่างนี้สุลต่านอาลีโปรดนักละว่าเคยดำรงตำแหน่งสุลต่านเชียวหรือวะ เออสิวะครอบครัวมหาอาณาจักรเคลื่อนที่นาจาบันกาลัสมีพระสกนิกรประชาราษฎร์อยู่50สาวสวรรค์กำนันในยัดแน่นอยู่ใต้ท้องเรือร่วม200ปะปนอยู่แทบทุกชาติทุกภาษาเวลาสุลต่านจะทรงพระแดกงี้มึงเอ้ยอีสาวๆมากรีดกลายร่ายรำชนิดไม่ต้องมีอะไรปิดบ้างก็หนวดเฟ้นปรนนิบัติบ้างเกาตีนทำปูไต จะทำหือหาดีดดิ้นใส่จริตเหมือนอย่างแม่สาวชาวบางกอกนี่ไม่ได้หรอกขืนขัดพระทัยทำให้สุลต่านพิโรธนอนลงไปเป็นเมียฉลามนอนไม่ก็แก้ผ้าพึ่งแดดพึ่งลมติดอยู่กับกระโดงเรือจนกว่าจะมรณังสังโคไปเลย ก็ดูมีความสุขดีนี่ว่าแต่ทำไมถึงสละบัลลังก์เข้ามาอยู่ในคุกเมืองไทยเสียเล่า ฤทธีนฤบาลหรืออิสมาแอลชาทำเสียงหือๆในลำคอยกมือขึ้นตบปากตนเองซึ่งอ้าปากหาวอดขืนไม่สละก็มีหวังเจอ5กระสุน11นิ้วลงในคลองอาณาจักรใต้สมุทรเท่านั้นละว่าไม่น่าจะถามเลยขนาดเรือสลามัดบินตังระวางขับน้ำ 3,000 ตันของกัปตันอินยาตมีเรดาร์พร้อมติดปีกป้อมขนาด4นิ้ว4กระบอกหน้าหลังมันยังยิงเสียหักกลางลำตอนช่องมะละกาลากอินยาตขึ้นมาจากน้ำเอาไปแขวนคอที่สิงคโปร์พร้อมกับสมุนที่หลอดตายอีก 3-4 คนนับประสาอะไรก็เรือนาจาปันกาลัดลำเท่าไม้จิ้มฟันเรือยามฝั่งหรือว่าเรือลำเลียงน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่นี่มันเล่นด้วยเรือประจันบานหรืออย่างขี้หมูขี้หมาก็พิฆาตลาดตระเวนวิ่งล้อมกันชนิดทะเลกระชอกตลอดทั้งทะเลจีนใต้แล้วก็ทะเลชวาถ้ายังขืนรักฮาเลมกลางสมุทรดำรงตำแหน่งสุลต่านเหนือน้ำกันอีกละก็เกม ก้มลงจุดบุหรี่ขึ้นเป็นมวนที่สองอัดควันหายเงียบไปนานก่อนที่จะพ่นกระจัดกระจายออกไปด้วยแรงลมซึ่งพัดเข้ามาทางหน้าต่างรถขอทีเธออย่ามันซักไซถึงเรื่องความอัปรีแต่หนหลังหน่อยเลยถ้าไม่แขวนคอยิงเป้าก็ติดตารางตลอดชีวิตแล้วว่าชีวิตหน้าอีก3ชาติ หัวหน้าหน่วยจารกรรมหัวเราะเบาๆชำเลืองดูผู้ซึ่งนั่งอย่างชนิดผ่อนอารมณ์อยู่เคียงข้างเขา ความเกรียมของสีหน้าและแววตาบอกให้ทราบชัดถึงความห่วงกังวลบางประการ ถูกแล้วฤทธีนฤบาลสหายของเขาผู้นี้เปรียบเสมือนบุคคลที่ตายแล้วกว่าครึ่งตัว เมื่อฉันตกลงใจที่จะทำงานให้แก่กรมสืบราชการลับคราวที่อ้างยี่เล็บครุฑอาละวาด คมสรคุปกล่าวขึ้นอย่างชัดเจนขับรถช้าๆไปตามถนนปลอดสายยาวเหยียดในบริเวณสวนลุมผ่านหน้าสถานลีลาศของเทศบาลนครกรุงเทพตั้งเข็มมุ่งไปยังพระบรมรูปรัชกาลที่6ท่านผู้บัญชาการได้ให้ฉันกระทำการปฏิญาณต่อหน้าพระบรมรูปว่ายังไง ฤทธีซักมาโดยเร็ว ข้าพเจ้ายินยอมมอบตัวให้เป็นพระหัตถ์เบื้องซ้ายที่ถือมหาศาสตราวุธของพระผู้เป็นเจ้าเพื่อกำราบอธรรม ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะสร้างกรรมชั่วเพื่อล้างผลาญความชั่วร้ายและทำรงไว้ซึ่งกรรมดีพร้อมด้วยสันติสุขแห่งสาธารณชุมชน ครั้นแล้วฉันเองก็หลุดรอดมหาวิบากภัยทั้งหลายมาโดยสวัสดิภาพเพราะฉันยืนหยัดอยู่เคียงข้างธรรมะ เมื่อฉันตกลงใจที่จะรับจ้างนายพลเรือตรีโมฮัมหมัดซีดิกนายทหารฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลกลางของอินโดนีเซียเป็นสลัดการเมืองก่อกวนอยู่ในน่านน้ำชวาฉันก็ได้ปฏิญาณต่อตัวของฉันเองว่าข้าพเจ้ายินยอมมอบตัวของข้าพเจ้าให้แก่ข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าจะปฏิบัติทุกสิ่งก็เพื่อกระเพาะของข้าพเจ้าเองหมามันยังไม่ยอมอดตายข้าพเจ้าเป็นคนแท้ๆก็จะขออยู่ในโลกโอละเวงนี้ต่อไปแม้ข้าพเจ้าจะอยู่อย่างไอ้มหาโจร500ชั่วช้าสารเลวประการใดก็ตามข้าพเจ้ายอมเป็นคนถ่อยที่ท้องอิ่มมากกว่าจะเป็นคนดีที่ท้องกิ่วเพราะความหิวสุภาษิตของสลัดบทหนึ่งกล่าวไว้ว่าปลาขยงที่ยังมีชีวิตอยู่ดีกว่าปลาฉลามที่ตายแล้วในที่สุดฉันก็หลุดรอดจากมหาวิบากภัยทั้งหลายมาได้เหมือนแกเช่นกันแม้จะไม่โดยสวัสดิภาพนักก็ช่างมันเถอะเพราะฉันยืนอยู่เพื่อกระเพาะของฉันเอง ทั้งสองหัวเราะขึ้นพร้อมกันลั่นรถ ถามจริงๆเถอะว่าลิทีไอ้พวกสิงห์ทะเลสี่ตัวที่คลองน่านน้ำชวาแล้วก็เกาะบอเดียวอยู่ในครั้งนั้นเดี๋ยวนี้ยังคงเหลือชีวิตรอดอยู่สักกี่ตัว นั่งอยู่ในรถของแกนี่ตัวหนึ่งละ อินยาดล่ะ ก็บอกอยู่เมื่อตะกี้ไงเล่าสลามัดบินตังจมกัปตันถูกขึ้นศาลที่สิงคโปร์และตัดสินให้แขวนคอ อิสกันคาซาแห่งซิริปูลังแล้วก็ซากาเลียแห่งฮาริเมาอิตัมตายจริงหรือเปล่าอิสกันคาซาไปถูกกองเรือฝรั่งเศสล้อมที่อ่าวกวนเลินยวนใต้เขายอมจำนนที่นั่นและถูกส่งไปติดคุกอยู่ในเมืองไส้ง่อน จริงตามข่าวแต่ปรากฏว่าแหกคุกหนีออกมาได้ยังไม่รู้ว่าขณะนี้มันอยู่ที่ไหนส่วนซากาเรียซึ่งข่าวว่าถูกเรืออังกฤษยิงจมตายดับไปพร้อมเรือเหนือสารวะขึ้นไปความจริงถูกพลเรือตรีโมฮัมหมัดซีดิกนายจ้างของมันเองหักหลังหลอกไปตะครุบตัวปลดอาวุธเสียที่เซเลบิสแล้วก็ยึดเป็นเชลยอยู่ในกำมือของพวกก่อการร้ายอินโดนีเซีย จะเป็นตายร้ายดียังไงไม่มีใครบอกได้แต่อิสมาแอลชาหาเอาเช่นนั้นไม่ครั้งสุดท้ายที่สุดหลังจากยิงเรือซิริอาดออันเป็นเรือบรรทุกน้ำมันและอาวุธของเสรีอินโดนีเซียนายจ้างนักหักหลังอาชีพของตนเองบรรลัยดิ่งลงไปนอนอยู่ใต้สมุทรแล้วก็ลากเรือกามายูวันบล็อกมัดซึ่งมีปืนกระสุนและวัตถุระเบิดเต็มระวางและอันที่จริงก็จะนำไปมอบให้แก่โมฮัมหมัดซีดิกตามสัญญาข้ามมาขายให้แก่พวกใต้ดินมาลายูทางฝั่งนี้ซะโดยมีกองเรือรบของอังกฤษไล่หลังติดมาบุดวิดจะลงไปจมแหงอยู่ใต้ทะเลครั้งแล้วครั้งเล่าพอถึงเกาะเทียวมันมอบอาวุธและเรือกู้ชีพให้ไอ้พวกนั้นไว้แล้วก็เพ่นเข้ารัฐยะโฮแปลสภาพจากโจรทะเลมาเป็นโจรบกทำสัญญาแอนโกกับพวกใต้ดินมาลายูต่อไป อยู่กับพวกตวนกูเจ้าเล่ห์พวกนั้นได้พักหนึ่งเห็นจะไม่ได้การเพราะลักษณะมันก็จะมาตะเภาเดียวกับไอ้เจ้าโมฮัมหมัดซีดิกก็เลยไซโยนาระขืนช้าเห็นจะเน่า โอ้โห เรื่องราวโดยพิสดารของพวกแกมันน่าตื่นเต้นดีจริงๆทำไมถึงหักหลังกันแหลกอย่างนั้นล่ะอ้าวโจรขืนดำรงตนอยู่แบบซื่อก็ไม่หวังตายเท่านั้นสิเราไม่เล่นมันมันก็เล่นเราถ้าจะรักอาชีพโจรกันแล้วก็ต้องยึดถือสุภาษิตของโจโฉไว้ให้มั่นเลยทีเดียวว่าท่านจงทรยศคนอื่นดีกว่าให้คนอื่นทรยศต่อท่านไอ้สามตัวนั่นมันก็เหมือนกันมีใครซื่อต่อใครจริงมั่งล่ะเย็นเนี้ยมันนั่งกินเหล้ากอดผู้หญิงคนเดียวกับเรา แต่พอตกกลางคืนมันแอบยิงเราแล้ว สิริปูลังก็ดี ฮาริเมาอีตัมหรือนาจาบันกาลัดก็ดีเวลาเข้าท่าจอดเคียงกันลูกเรือกระโดดกอดคอแดกเหล้ากันด้วยดีพอไปเจอกันกลางทะเลมันก็ใส่กันแหลกกัดกันเองมาตลอดเวลาต่างคนต่างคิดจะล้มกันและก็ประกาศความเป็นใหญ่โดยมากสาเหตุมาจากการแย่งเหยื่อทะเลชวาในคราวนั้นอย่างกัสเปนิดเมนถึงกับกองทัพเรือสหชาติที่ได้กู้ภัยอยู่ในย่านนี้ต้องร่วมจับมือกันทำการกวาดล้าง เป็นอนุว่าใน4คนแกคนเดียวเท่านั้นซึ่งรอดมาได้โดยปลอดภัยที่สุดก็ดูมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วเรือนาจาบันกาลันล่ะคณะกู้ชาติมาลายูยึดไว้ และพร้อมที่จะคืนให้กับฉันในทันทีหากว่าจะมีการทำสัญญาอะไรกันบ้างบางประการ พวกเรือรบหรือไม่ก็ตำรวจโลกเสรีเขาไม่ค้นพบบ้างเลยหรือไง อ๋อ ลงได้ตกอยู่ในกำมือของพวกใต้ดินมาลายูแล้วล่ะก็ไม่มีวันละที่พวกนั้นจะค้นพบตัวเรือถูกนำไปแอบซ่อนไว้อย่างมิดชิดและก็ดัดแปลงรูปลักษณะอำพรางเสียให้ผิดไปจากเดิมไม่มีใครสามารถจำได้หรอกนอกจากกัปตันของมันเองพร้อมทั้งลูกเรือที่เคยยึดเป็นเรือนตายทั้งหลาย คมสรคุปนำรถข้ามสะพานวิ่งเลียบมาทางสีลมแล้วตัดออกถนนพัดพงหยุดตรงสถานอาบน้ำและบริการนวดเฟ้นซึ่งมีสาวงามชาวอาทิตย์อุทัยคอยต้อนรับอยู่ภายใน มีอะไรกันที่นี่จะมาหาใคร ฤทธีถามหน้าตาเฉยยังคงนั่งครึ่งนอนครึ่งในลักษณะเกียจคร้านเช่นเดิมอ้าวก็ไหนแกว่าจะนวดจะอาบน้ำไงเล่าอย่าดีกว่ามั้งไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วไม่น่าแฉลมพวกนั้นจะสำลักตายกันซะเปล่าๆแล้วแกจะไปไหนคมถามขณะที่นำรถออกเคลื่อนที่ต่อไปแล้วแกล่ะ ฉันมีเวลาสำหรับแกได้อีก1 ชั่วโมงเต็มๆหัวหน้าหน่วยจารกรรมเหลือบมองดูนาฬิกาข้อมือขณะที่ตอบ ฤทธีผงกศีรษะขึ้นมาดูถนนหน่อยนึงแล้วเอาพิงพนักเบาะหลังต่อไป ถ้างั้นก็อยู่กับฉันไม่ต้องให้ถึงชั่วโมงหรอกขับเรื่อยๆไปก็แล้วกันตัดออกเจริญกรุง คมบ่ายหัวรถไปทางสุริวงศ์แล้วจับถนนแคบสายยาวเหยียดซึ่งกำลังวูบวาบอยู่ด้วยไฟนีออนโฆษณาเลี้ยวขึ้นไปยังเจริญกรุงตอนบนตลอดระยะเวลาระหว่างนี้เขาไม่ได้ยินเสียงพูดใดๆทั้งสิ้นจากฤทธีนฤบาลสหายกระดูกเพชรของเขาเมื่อเหลือบมามองก็เห็นตารีๆจะหลับอยู่เช่นเดิม รถผ่านโอเดียนและแยกมาทางเยาวราชฤทธีนฤบาลยันกายขึ้นอย่างไม่อยากจะลุกเฮ้ยแยกกันตรงนี้แล้ววะ บอกหน่อยจุดหมายของแกที่ไหนขณะนี้และก็เดี๋ยวนี้โรงแรมอันอันต่อจากนั้นยังไม่รู้ จะพบกันอีกไหมในคืนนี้บางทีเขาตอบอย่างลังเลขณะที่ก้าวลงจากรถขึ้นไปยืนบนฟุตบาทมือหนึ่งยัดลงกระเป๋าอีกมือหนึ่งลูบคางจากเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งไปรอฉันที่แอมบาสเดอร์รูมฉันจะไปพบแกในระยะเวลานี้หรือถ้าเกินกว่านั้นก็ไม่ไปแล้วโอเค หัวหน้าหน่วยจารกรรมโบกมือให้แก่เขาและนำรถวิ่งเลยไปเบื้องหน้าฤทธีนฤบาลยืนอยู่อีกครู่ใหญ่จึงควักไม้ขีดขึ้นมาขีดจุดกับบุหรี่คาบยับอยู่ในริมฝีปากมันเป็นไม้ขีดกั้นสุดท้ายของกลักเขาโยนกลักเปล่าทิ้งลงไปและยืนจับบุหรี่ดูเพื่อความแน่ใจว่าไฟติดกับเส้นยาดีแล้วจึงแหงนขึ้นพ่นควันตลบขึ้นไปบนอากาศซึ่งค่อนข้างจะหนาวเย็นครั้นแล้วก็เดินก้มหน้าหลีกพวกแท็กซี่ที่จอดอยู่เกะกะผ่านประตูตารางเหล็กของโรงแรมอันอันเข้าไป อันเป็นขนาดเดียวกับนาฬิกาเก่าๆซึ่งติดอยู่ยังผนังตึกล่างของโรงแรมชี้บอกเวลา 20:10 น.